สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้มีคลิปมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการเทรดเช่นเคยนะครับ ว่าด้วยนะฮะ เป็นมีที่มานะครับมาจากทวีตนะฮะ ของ น่าจะเป็น Trading Coach นะครับก็บอกว่าการอ่านหนังสือ แค่อ่านหนังสือที่ไทเกอร์ วูดเขียน มันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณ บรรลุเป็นเซียนกอล์ฟ ภายในชั่วข้ามคืนหรอกนะ ในการเทรดก็เช่นกันนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผม ไปเจอแล้วผมก็รีทวีตแล้วก็ คิดว่าน่าสนใจที่จะเอามาทำเป็นประเด็นในการเล่าสู่กันฟังให้กับบรรดา รุ่นน้องนะครับหรืออาจจะเป็นเพื่อนๆที่ ยังอยู่ใน เกมการเทรดมาใหม่ๆนะครับได้เห็นภาพตรงกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เกมการเทรดไม่ง่ายครับ มันก็คล้ายกับการ ที่เราจะ มุ่งมั่น ที่จะเป็น แชมป์อะไรสักอย่างนะครับ มันไปสอดคล้องกับสิ่งที่พี่มาร์คบอกว่าทำไมเกมการเทรดมันถึงยากทำไมคุณถึง ไม่ควร คาดหวังว่าแค่อ่านหนังสือเล่มเดียวจบแล้วคุณจะเก่งเลยไม่ใช่นะครับเพราะว่า เกมการเทรดนั้นพี่มาร์คเนี่ยนะแกบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ เกมที่ยากที่สุดในโลกครับ เกมการเทรดเป็นเกมที่ยากที่สุดในโลกครับเพราะว่าอะไรครับ คุณต้องลงเล่น ในเกมเดียวกันกับ นักเทรดที่สุดฉลาดครับ โคตรเร็วครับแล้วก็มีความintelligent อะไรอัจฉริยะใช่ไหมมีความเฉียบเฉลียวฉลาดอย่างนั้นนะครับ ที่พวกเขามีอะไรครับ มีเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงข้อมูลวงในที่ลึกที่สุด การมีเงินทุนที่มากกว่าคุณฮะ รวมถึง มีความสามารถในการสร้างข่าวลวงให้คุณได้ด้วยครับ อีกทั้งยัง คุณยังสู้ตัวเองครับจิตใจตัวคุณเองที่ เป็นอันตรายหรือเป็นภัยต่อความสำเร็จในการเทรดด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ย เกมการเทรดไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือครับแล้วก็ลงสนามแล้วเก่งเลยครับ เหมือนคุณว่ายน้ำนะว่าไหม แค่คุณอ่านหนังสือวิธีการว่ายน้ำพอคุณกระโจนลงไปเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะ ตีมือ จ้วงแขนตีขาได้ทันทีนะฮะมันต้อง อาศัยเวลาในการปรับตัวนะครับ การเทรดเช่นกันนะครับ พี่มาร์คเคยบอกไว้น่าสนใจนะครับ แกทวีตเอาไว้ผมก็ไป quote มานะฮะ เกี่ยวกับหนังสือของแกครับ แกบอกว่า ผมแนะนำนะ ให้คุณอ่านหนังสือผม 10 ครั้งครับ Read my book 10 times each greater than อ่านหนังสือผม 10 เท่า อ่านหนังสือ10 ครั้ง10 รอบนะ ผมแนะนำให้คุณอ่านหนังสือผม10 รอบมากกว่าอ่านหนังสือ อื่น รวมกัน 20-30 เล่มนะครับ เพราะว่า มันมีทุกอย่างที่คุณต้องการในนั้นแล้ว และถ้าคุณอ่านจบ อยากได้หนังสืออ่านเพิ่มเติมก็อ่านหนังสือของปู่โอนิวครับ ประเภทพวก CANSLIM ใช่ไหมครับแล้วก็มีหนังสือที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์เขียนอยู่หลายเล่มอยู่นะฮะ รวมถึงหนังสือ How to Trade in Stock ของ Jesse Livermore ครับ นี่ฮะพี่มาร์คแนะนำนี่ครับ ให้อ่านหนังสือของแก10 รอบครับ และที่สำคัญคือแกบอกเนี้ยแกก็มีทวิตที่มีการความสอดคล้องนะบอกว่า คุณควรอ่านหนังสือผม รอบแล้วรอบเล่าครับ จนกระทั่ง ให้มันซึมซับ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ของ ธรรมชาติคุณครับ จากนั้น ก็ประยุกต์ใช้มันครับ รวมถึงมีการ เปรียบเทียบ แล้วก็ แยกแยะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ internalize knowledge ก็คือ น่าจะทำให้มันเป็นความรู้ที่ซึมเข้าไปในร่างกายคุณนะครับให้มันซึมซับไปในร่างกายคุณแล้วก็ประยุกต์ใช้ครับ มีการ วิเคราะห์ผลลัพธ์คุณครับ มีการเปรียบเทียบแล้วก็แยกแยะแล้วก็ทำซ้ำครับนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่มันก็สอดคล้องกันกับหัวข้อนี้นะครับแล้วก็สอดคล้องกับทวิต ที่ผมได้เอามาอ้างอิงนั้นคือ เกมการเทรดนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายครับไม่ใช่เป็นแค่การอ่านหนังสือและจบเลย เก่งเลยครับ ไม่งั้นผู้เขียนเอง ที่เป็นเซียนนะครับที่สำเร็จ ยังบอกตรงกันยังบอกเหมือนกันเลยว่าจริงๆอ่ะ คุณ ไม่สามารถอยากเข้าถึง สิ่งที่เขาเขียนได้ทั้งหมดภายจากการอ่านเพียงแค่รอบเดียวหรอกเพราะว่า เป็นไม่แน่ครับ ผมเคยเปรียบเทียบง่ายๆคือตอนที่พี่มาร์คเขียนน่ะ แกเป็นคนที่ เปรียบเทียบง่ายๆคือแกไปยืนอยู่บนยอดเขาแล้ว แกได้พูดถึงภาพรวมของการเทรดทั้งหมดผ่านคนที่เห็นทุกอย่างมาครบ แล้วครับเหมือนการเดินขึ้นบันไดร้อยขั้นนะ แกผ่าน แกมองบันไดครบ100 ขั้นแล้ว แต่เราเองอะ เรา เป็นคนที่เดินขึ้นบันไดไปหาแกครับ เราต้องก้าวตั้งแต่ขั้นแรกขั้น2ขั้น3ซึ่งแต่ละขั้นนั้น มันต้อง เป็นการต่อสู้ครับทุกขั้นที่คุณก้าวขึ้นไปข้างบน คุณต่อสู้กับ แรงดึงดูดครับ แรงดึงดูดก็คืออะไรครับอุปสรรคความผิดพลาด พวกเนี้ย หนังสือ ไม่บอกคุณครับ เขาบอกเพียงแค่วิธีการก้าวของคุณครับก้าวขึ้นยังไง ให้ได้ฮะยกขายังไง ให้ก้าวข้ามทีละขั้นนี้ไปได้แต่ว่า ระหว่างทางครับ คุณต้องมีสะดุดครับ คุณต้องมีการเหนื่อยครับ ตรงนี้สำคัญครับ การเทรดเพียบง่ายๆคือว่าเวลาคุณเทรดจริงอ่ะ คุณไปดูภาพตัวอย่างใช่ไหมที่ ผู้เขียนเองเขายกเคสให้คุณดูอะ เคสนั้นหนึ่งนะมันจบไปแล้วสองคือ เป็นเคสที่เขาทำสำเร็จครับไม่มีใครเอาเคสที่ล้มเหลวให้คุณดูหรอกครับ ผมบอกเลยนะว่า เคสที่ล้มเหลวนั้นมีมากกว่าสำเร็จ ตีง่ายครับเคสสำเร็จมี 10% เคสล้มเหลวมีอยู่ 90% โอกาสที่คุณจะเจอเคสล้มเหลวมีสูงมากครับ เพราะฉะนั้น เมื่อใดก็ตามที่คุณเข้าซื้อตามหลักที่หนังสือบอก โอกาสที่คุณจะตัดขาดทุนมีสูงเช่นกันนะครับ คุณต้องเรียนรู้ครับ ที่จะยอมรับมันครับ ประยุกต์ใช้ จำเป็นครับ วิเคราะห์ จำเป็นกว่าครับ วิเคราะห์ผลลัพธ์การเทรดคุณจำเป็นครับ และเปรียบเทียบครับว่า ทำไมคุณถึงไม่สามารถทำได้เหมือนอย่างหนังสือบอก และคุณควรทำยังไงต่อ แยกสิสิ่งไหนควรทำต่อสิ่งไหนไม่ควรทำต่อแล้วก็ทำซ้ำจนกระทั่ง คุณได้ ลายเซ็นตัวเองครับ ผมบอกเลยว่าสิ่งที่พี่มาร์คเขาทำนั้น คุณไม่สามารถเลียนแบบได้ 100% หรอก แต่ถ้าคุณทำตามสไตล์พี่มาร์คไปเรื่อยตามสูตรไปเรื่อยนะในสุด คุณจะมีรอยทางตัวเองครับ คุณจะมีลายเซ็นตัวเอง แต่นะฮะผมบอกคุณงี้ว่าผมมีบางส่วนที่อยากเล่าสู่ฟังคือ ทุกอย่างมี learning curve ครับ learning curve คือผมเคยเขียนไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าเนี่ยนะหนังสือที่ชื่อว่าเนี่ยนะ นักเทรดฮีโร่ครับ ว่าด้วย learning curve คือเงี้ยมันจะมีเนี่ย เราจะมี ช่วงเวลาของการเหมือนกับคุณเดินขึ้นบันได100 ขั้นแบบพี่มาร์คเขียนต้องอยู่ตรงนี้ครับ แต่เราเป็นคนเดินขึ้นไปไงครับ ต้องเจอครับบาง detail บอกกันไม่ได้หรือบาง detail อาจนึกไม่ถึงครับ คุณต้องเจออะไรบ้างครับ เริ่มต้นเนี่ยคุณอ่านหนังสือใช่ไหมตรงนี้ฮะ แล้วคุณก็ อ่านจบครับ คุณมั่นใจมากว่าฉันรู้ทุกอย่างใช่ไหม พอเทรดจริงครับอ้าวทำไม เราก็ซื้อ หุ้นที่มัน breakout เหมือนกับหนังสือบอกเป๊ะเลยทำไม มัน false breakout วะ เจอของจริงครับ ต้องมีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่รู้แน่ๆเลย ถ้าคุณสงสัยนะฮะ หรือบางคนก็ รู้สึก ผิดหวัง กับสิ่งที่หนังสือบอก หรือบางคนก็อาจจะเถียงตลาดว่าตลาดมันไม่ดีโทษเจ้ามือไปครับ ยิ่งทำจากนี้ไปคุณยิ่งแพ้ครับ บางคนเนี่ยถึงจุดเนี้ย เริ่มรู้ตัวแล้วว่าโอ้ฉันไม่ไหวเลย คนส่วนใหญ่เลิกล้มไปครับ เลิกล้มไป เราเริ่มต้นด้วยการอ่านหนังสือพี่มาร์กเหมือนกันใช่ไหมหรือคุณอาจจะอ่านแบบถ้าเปรียบเทียบเหมือน Twitter ก็คุณอ่านหนังสือของไทเกอร์ วูดเขียนเหมือนกันแต่พอเริ่ม ไปตีกอล์ฟจริงเอ้าทำไมมันไม่ง่ายเหมือนที่ไทเกอร์ วูดบอกเลยวะเลิกครับ เมื่อทำแล้วไม่สำเร็จเลิกครับแต่ ยังมีคนกลุ่มน้อยครับอีกประมาณสัก 20% ครับ อยากสู้ต่อครับ อยากสู้ต่อก็เริ่มเลยครับ เริ่มที่จะ เรียนรู้ครับ เริ่มจากเรียนรู้ อันดับแรกเลยคือยอมรับว่า ตัวฉันเองไม่ดีพอ ฉันเป็นเหยื่อครับฉันไม่ได้เป็นนักล่า ฉันไม่ได้เป็นเซียนเหมือนกับอ่านหนังสือเลยอ่านหนังสือนี่เหมือนเซียนเลยอ่านจบใช่ไหมมันยิ่งใหญ่มากจบเล่มนึงเนี่ยฉันรู้ทุกอย่างแล้วพอเทรดจริงอ้าว โดนตลาดเล่นงานจนกระทั่ง คุณรู้เริ่มยอมรับแล้วว่า ฉันไม่ดีพอว่ะแต่ฉันอยากจะเก่งกว่านี้ฉันอยากจะ ไปต่อให้สุดอ่ะ คุณจะเปิดใจครับ เริ่มเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองครับ แล้วก็ จากนั้น กำไรที่คุณเริ่มสะสมมาคือ เริ่มต้นนะตอนเนี้ย จากที่คุณขาดทุนพอร์ตอาจจะหายไปสัก 50% เงี้ย พอคุณรู้ตัวละ ว่าคุณใช้ไม่ได้แหละคุณ ไม่ดีพอ คุณเริ่มเคารพความเสี่ยงครับตอนเนี้ยช่วงเนี้ย คุณจะบริหารความเสี่ยงได้ดีขึ้นครับ เลือดหยุดไหลครับ ที่สำคัญคือกำไรเริ่มมาแบบกระปิดกระปอยละสะสมไปเรื่อยครับสะสมไปเรื่อยช่วงเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากครับช่วงนี้มันแบบช่วงแรกเนี่ย ว่าลำบากเลยนะไอ้ขึ้นเนี่ยโอ้โหชีวิตคุณจะแบบ มันเป็นอะไรที่มัน เขาเรียกว่าเนินเขาแห่งความท้อแท้ <laughs> คือ ทำไปทุ่มเทความพยายามไป100เนี่ย ได้ผลลัพธ์ออกมาแค่ 1-2% เงี้ย พอร์ตโตปีหนึ่ง 2% 3% บางปีฟลุกหน่อย 50% แต่ว่าปีต่อมาเอาล่วงมาอีกแล้วจะเป็นนี้ครับ เป็นช่วงเวลาแห่งความ ท้อแท้ครับแต่ หลายคนก็เลิกล้มนะฮะช่วงนี้เพราะว่าไม่มีอะไรดีเลย การเทรดมันคงไม่ไหวแล้วล่ะ เลิกล้มไปครับคนที่เหลือก็น้อยลงแต่ว่าถ้าคุณยังสู้ต่อนะครับ ยังคงฝืนเทรดยังคงทำการเทรดต่อไปเรื่อย ความแตกต่างกันเลยไหมครับ คุณจะเริ่มมีระบบ ที่ ลงตัวเหมาะสมกับบุคลิกคุณเรื่อยๆครับเดินไปนี่ฮะ จนถึงจุดหนึ่งครับทำมากพอนานพอนะฮะ เกิดการคลิกครับ เกิดการคลิก เข้าใจแล้วเกมการเทรดเป็นอย่างนี้เองเนี่ยซึ่ง ตอนที่คุณเข้าใจนั้น มันจะเป็น จุดที่ ระบบเทรดคุณ จะมีความเป็นปัจเจกครับ มีความเป็น unique นะครับ คุณมีรอยทาง คุณมีลายเซ็นตัวเองแล้วถึงจุดนั้นครับ สิ่งที่เรียกว่า overnight success หรือว่าพัฒนาการก้าวกระโดดนั้นมาครับ พอร์ตคุณจะโตระเบิดระเบ้อเลย ตรงนี้ฮะ ซึ่งคนที่ เหลือจนกระทั่ง ได้เห็นช่วงเวลา พัฒนาการก้าวกระโดดนั้น มีน้อยมากครับโคตรน้อยเลยอาจจะไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำไป ความต่าง ระหว่างคนที่เหลือ 10% และคนที่หายไป 90% คืออะไรรู้ไหมครับ ความอึดครับ ความอึด แล้วก็ความหวังครับ มีความหวังว่า ฉัน มีศักยภาพมากพอที่สำเร็จได้ความเชื่อครับ ความเชื่อเท่านั้นที่จะทำให้ คุณ เหลือ คุณกลายเป็นคนที่เหลือ 10% นั้นได้ครับนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมเอามาจากหนังสือ นักเทรดฮีโร่เช่นกันนะครับ คือ นักเทรดที่ จะทำเงินอย่างยั่งยืนนั้น คุณต้องมีการบริหารความเสี่ยงครับเนี่ยมาเริ่มต้นครับบริหารความเสี่ยงตั้งแต่นี้เลยฮะตรงนี้ จากนั้นเนี่ยอดทนครับ มีแผนฮะ เชื่อมั่นในตัวเองครับ เข้าใจตลาดรู้จักบริหารความเชื่อและ mindset มองการเทรดในมุมความน่าจะเป็นแล้วก็ โฟกัสที่กระบวนการเทรดได้ดีสุดครับนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่ จะอยู่ในช่วงนี้ฮะ ช่วงนี้ อึดครับอึด ยิ่งอึดยิ่งเทรดนานขึ้นไปเนี่ยระบบคุณจะแน่นมากขึ้นและคุณจะเห็น แสงสว่างปลายอุโมงค์ครับ จงมองตัวเองเหมือนฮีโร่ครับ นี่เป็น plot diagram ของฮีโร่คือ คุณต้องฮีโร่ที่แท้จริงนั้น จะต้องเจออุปสรรคครับ อุปสรรคทำให้ฮีโร่แข็งแกร่งขึ้นการขาดทุน ทำให้คุณรู้อะไรมากขึ้นทำให้คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทำให้คุณ มีความเชี่ยวชาญ ที่มากขึ้นครับคุณจะเก๋าเกมมากขึ้นและโอกาสที่คุณจะสำเร็จก็มีมากตามนะครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับหลายๆคนที่ ยังอยู่ในเกมการเทรดนะครับยังไม่อยากจะล้มเลิกแล้วก็ยังอยากจะไปต่อนะครับก็ สู้ๆนะครับผมเองยังเป็นคนหนึ่งที่ไปไม่ถึงนะ ผมเป็นเพื่อนคุณครับและถ้าผมเจออะไรผมจะบอกคุณ โดยไม่มีกักแน่นอนครับเท่านี้นะครับเจอกันที่คลิปหน้าสวัสดีครับ